เนี่ยผมให้ดูบัตรแล้วนี่ไง
พี่บิลลี่ไม่ให้ใช้
อ้าวคือผมไม่ดูไว้ทำไมผมไม่มีใช้กล่องดูไว้อะผมงง
ก็พี่บิลลี่บอกว่าไม่ให้ใช้
ไม่ก็บอกว่า
ทำไมคุณถึงเลือกฟังพี่บิลลี่มากกว่าพวกผมอะเป็นเมื่อเป็น
ผมนี่แหละ
เอา
แก๊งเดียวกัน
พี่ขิว
แค่นอกของเคสนะ
ใช้กล่องดูไว้เลยครับ เปรมชัยใช้ครับ
หน้าเขาไม่ให้ใช้ไม่ใช่หรอคะ
ใครครับ
คะ
ใครไม่ใช้ครับ
ก็ จำไม่ได้อะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ให้ดูไว้ใช้กล่องข้างหน้า
อ๋อใช้เลยครับเปรมชัยใช้
แต่พี่ไม่ใช่เปรมชัย
ใช่ครับผมไม่ใช่เปรมชัยแต่เปรมชัยใช้
พี่สกอต
ชมจังจริงวะ
รู้จักกันจริงปะครับเนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้377ครับ600ครับ
ไม่ผมใช้กล่องครับ
ไม่ให้ใช้ครับ
เอาก็พวกผมอยู่แก๊งดูไว้
เอ้าผมอยู่แก๊งดูไว้อ่ะ
ก็เขาไม่ให้ใช้ข้างหน้า
ไอ้
เอาใครอ่ะ
ไม่ให้ใช้อะ
เอามาเดี๋ยวผมจะโทรไปด่าใครอ่ะ
ไม่รู้พี่ไปหากันเองดิ
เอาก็พวกผมอยู่ดูไว้พวกผมจะใช้
เอ้า
ก็เขาไม่ให้ใช้600ครับ377ครับ
ไม่ผมมีเงินจ่ายแค่400ครับคุณ
377ครับงั้นขอบัตรประชาชนครับ1 ชั่วโมงไม่มาจ่ายแบ็คลิสครับ
กระเป๋าอะไรนะครับ
ที่เราอยู่ดูไว้
377ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะ ลงชื่อเปรมได้ไหมครับ
พี่เจฟพี่เจฟ
ไม่ได้ครับพี่ไม่ใช่พี่เปรม
เรียบร้อยเรียบร้อยไหมครับ
เอามาแล้วเหรอ
ไม่ขึ้นไหมผมให้เลยให้ดูแล้วอ่ะบัตรประชาชนอ่ะ
อีก200นะครับ
ไม่ผมใช้กล้องไง
ไม่ใช
เอานี่ผม้ให้ดูบัตรประชาชนแล้วนี่ไงที่เอาไปดิ
สองเขาไม่ให้ใช้ พี่บิลลี่ไม่ให้ใช้ เปล่า
เนี่ยผมให้ดูบัตรแล้วนี่ไง
พี่บิลลี่ไม่ให้ใช้
อ้าวคือผมไม่ดูไว้ทำไมผมไม่มีใช้กล่องดูไว้อะผมงง
ก็พี่บิลลี่บอกว่าไม่ให้ใช้
ไม่
ทำไมคุณถึงเลือก
ครับ
ก็บอกว่า
ฟังพี่บิลลี่มากกว่าพวกผมอะเป็นเมื่อเป็น
ผมนี่แหละ
เอา
แก๊งเดียวกัน ผมพูดถูกไหม
ก็พี่บิลลี่ไม่ให้ใช้ครับ เขามาแจ้งกับอูนานแล้วเขาไม่ให้ใช้
บิลลี่เป็นหัวหน้าแก๊งเหรอครับ
แล้วพี่เป็นหัวหน้าแก๊งเหรอคะ
ใช่ครับ
เป็นคนในแก๊งเหมือนกันด้วยครับแล้วทำไมอะครับ
เอาพี่ก็ไปทะเลาะกับพี่บิลลี่สิจะมากดดันหนูทำไม
เขาบอกให้ใช้แล้วครับ
ไม่คือเอาเมื่อกี้ผมบอกว่าจะให้ใช้แล้วก็ให้ดูบัตรก็คือจบไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่คือให้ดูบัตรแล้วก็ค้างค่าซ่อม200ถ้าไม่มาจ่าย1 ชั่วโมงก็แบ็คลิสต์ครับ
ซ่อมรถเลยครับ
อ้าวแล้วกี้จะฝากกล่องไว้ที่ช่างทำไมครับเนี่ย
ก็พี่บิลลี่ไม่ให้ใช้แล้วทำไมถึงมากดดันหนูอ่ะ พี่ครับ
ทำไมทุกคนต้องฟังไอ้เฮียบิลลี่ไว้สัตว์แหม
ก็ถ้าพี่ไม่พอใจพี่ก็ไปถาม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
แปลกนะคนเรา
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยแล้ววะ โทรไม่ได้อีกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วตอนแรกบอกจะใช้ขอดูบัตรไอ้สัตว์ พอให้ดูบัตรไม่ให้กูใช้พ่อมึง
โคตรงงเลยนะ
เป็นเหี้ยเลยวะแค่เหล็กกล่องซ่อมเนี่ย นี่กูร้อนเลยกูหงิดเลย ไอ้เหี้ย
เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ
ฮัลโหลกล่องแก๊งเรามีกี่กล่องวะ
กล่องแก๊งเรามี2,000กว่ากล่องเลย
แล้วทำไมใช้หน้าอู่ไม่ได้วะ
อะไรนะ
ทำไมห้ามใช้หน้าอู่วะ
มันเปลืองไงพี่ที่คุยกันไว้ไง
อาทิตย์ละกล่องกันนะ
อะไรนะ
คือห้ามใช้เลยเหรอแล้วใครไปห้ามวะก็ไอ้เหี้ยช่างบอกกูไอ้เหี้ย
ใช้ได้แต่ว่าที่เราคุยกันไว้คือแบบพยายามอย่าใช้เพราะมันเปลืองมีคนบอกห้ามใช้เหรอ
ไอสัตว์มันบอกว่ามึงห้ามใช้อ่ะไอ้เหี้ยช่างผู้หญิงไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครวะ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้แป๊บนึงผมขับฮอยนะอยู่
ไม่ใช่คือกูอ่ะสั่งใช่ไหมกูจะใช้พอบอกว่าถ้าจะใช้เอาบัตรประชาชนมาพอกูให้ดูบัตรไอสัตว์แม่งกูใช้อีก แล้วเป็นเหี้ยอะไรวะกล่องดูไว้ใช้ไม่ได้วะ
เขาดูชื่อเปล่าพี่
ก็กูให้ดูชื่อไปแล้ว แล้วมันจะแบล็คลิสต์กูถ้าไม่จ่ายค่าซ่อม600อ่ะ
เดี๋ยวไปเคลียร์แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยงั้นก็เอาเหล็กคืนมาหมดเลยไม่ต้องฝากแม่งแล้วไอ้เหี้ย
โอเค
โคตรเทพเลยว่าพี่บิลลี่
ช่วงนี้เศร้า
รออยู่ไหม
พี่บิลลี่
안녕하세요
รออยู่ไหม
พี่ลอยอยู่ครับอยู่
เรียบร้อยครับ
ลอยยังไม่มา
พี่ลอย
ไปวะ
พี่คนนี้ชื่ออะไรพี่
เรื่องเป็นไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
ว่าไงครับ
ชื่ออะไรน่ะ
ชื่อสมพรครับ
สมพรใกล้นอนลงรู้จักว่า
ค่ะ
อ่าไหนเรื่องเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่พี่มินนี่จะถามก่อนจะขอถามก่อนได้เปล่า
ว่า
คือพี่
ไม่คือตอนนี้เล่าก่อนแต่แรกก่อนคืองงคือตอนนี้เรื่องงงว่ามันเป็นยังไง
เมื่อกี้เล่าเลยผมไม่
คือพี่บิลลี่คือ
เล่าไปนะพี่ฟังอยู่
พี่วิลเลียมไม่ให้ดูไว้ใช้กล่องที่หน้าอู่ใช่ไหมคะ
ไม่นะ
จริงๆมัน
พี่ไม่เคยพูดนะ
จริงๆคือมันมีแก๊งพี่มีหลายคนที่มาพูดคืออย่างเช่นอะไรก็มาบอกว่าดูไว้ห้ามใช้กล่องก็มีพี่ BunReuang ที่แบบตั้งแต่ก่อนอู่เก่าแล้วว่าแบบดูไว้ห้ามใช้กล่องหน้าอู่นะครับเขาก็มาแจ้งไว้ผมว่าโอเคก็กระจายข่าว
คือเราบอกเขาบอกกับเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับน้ำเสียงเขาไม่ได้พูดเล่นนะพี่น้ำเสียงเขาจริงจังนะตอนนั้นที่มาพูดกับผม
แล้วคือเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างคือตอนนี้เรื่องราวมันเป็นยังไงตั้งแต่แรกเลยเล่าฟัง
ไม่คือพี่บังเทนเขามาใช้ แล้วคือเขาอ่ะบอกว่าเขาอ่ะเป็นเปรมชัยซึ่งหนูรู้ว่าเขาไม่ใช่ ทีนี้หนูก็บอกเขาว่าดูไว้ห้ามใช้กล่องหน้าอู่ค่ะซึ่งตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดแล้วทีนี้มีน้องคนนึงบอกว่าบอกเป็นพี่บิลลี่เขาก็เลยบอกว่าอ่ะพี่บิลลี่ไม่ให้ ทีนี้เขาก็ถามว่า อ้าวแล้วอย่างนี้จะฝากกล่องทำไมเนี่ยผมก็อยู่ดูไว้แล้วทำไมจะใช้กล่องไม่ได้ หนูก็บอกว่าก็เขาบอกว่าใช้ไม่ได้หนูก็ให้ใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งในความรู้สึกของหนูว่าเขาว่าพูดกดดันหนู หนูก็เลยบอกว่าถ้าพี่สงสัยว่าทำไมดูไว้ใช้กล่องหน้าอู่ไม่ได้พี่ก็ไปถามพี่บิลลี่สิทำไมพี่ถึงมากดดันหนู แล้วพอคุยคุยไปเขาก็แบบ คือเขาอะจ่ายตังค์มาแล้ว400คือเป็นแบบราคาใช้กล่องแล้วเขาก็แบบขับรถออกไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เถียงกาซาต่อแล้ว
อืมเข้าใจ พี่ว่าน่าเรื่อง
คือ อันนี้ผม
ทางด้านอารมณ์นะน่าจะเกิดจากที่ซากิพูดว่า
เถียงกันไป เถียงกันไปเถียงกันมาว่าพี่
อ่าเอออารมณ์ประมาณนั้นแหละแต่คือพี่อธิบายก่อนว่า พี่กับคนในแก๊งอะคุยกันว่าเออแบบถ้าเป็นไม่ได้อย่าไปใช้กล่องหน้าอู่นะมันเปลืองอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ผมตอนที่เขามาแจ้งอะผมก็ไม่รู้ว่าเขา
แต่คือว่ามีคนมาพูดกับเราเลยใช่ไหมว่าดูไว้ห้ามห้ามใช่ไหมเป็นคนในดูไว้พูดถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมน่าจะเป็นความหวังดีของคนในแก๊ง แต่เรื่องนี้ซากิก็ไม่ได้ผิดหรอกเอาจริงๆนะแต่คือพี่มองว่า มันเรื่องที่มันเกิดเนี่ยมันน่าจะเป็นอารมณ์จากการพูดคุยกันมากกว่าแล้วพอซากิกดดันซากิพูดกับบางแบบนั้นบางเขาน่าจะโมโหเลยโมโหพี่ว่านะ
คือในความรู้สึกหนูนะพี่หนูว่าบริการลูกค้าก็จริงความต้องการของลูกค้า ก็สำคัญ
โอช่างครับ
แต่ทีเนี้ยในเมื่อลูกค้าบอกว่าไม่ให้ใช้
อืม อืม
หนูก็ให้ใช้ไม่ได้
อืม
หนูก็ไม่มีเวที่จะไปว่าเออหนูจะไปทางไหนในเมื่อ
อืมอืมอืม
message ที่หนูได้มามันเป็นแบบนี้
แบบนั้นอืมเข้าใจครับ
คือหนูก็กดดันนะที่ต้องมาแบบทำอะไรแบบเนี้ยเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วหนูไม่ใช่คนในแก๊งพี่ด้วยซ้ำหนูควบคุมเขาไม่ได้หรอก
เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยใครจะใช้ไม่ใช้ก็
แล้วแต่เขาเลย
แล้วแต่เขาดีกว่าเออเอาแบบนี้ดีกว่าไม่ต้องเป็นแบบว่าถ้าหนูไปสมมตินะคือมันจะมุมมองมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็น feel ที่ว่าอย่างพี่เนี่ยมาฝากกล่องไว้ที่ช่างเพื่อที่จะใช้กล่องถูกไหม แล้วถ้า หนูไปสมมติว่ามีคนมาพูดกับหนูว่าเอ้ยไม่ให้ใช้ไม่ให้ดูไว้ใช้นะแล้วหนูไป บอกว่าเฮ้ยมีคนในดูไว้เนี่ยไม่ให้ใช้ให้ใช้ไม่ได้ค่ะ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็อยู่ในดูไว้เหมือนกันซึ่งเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ get หนู get ใช่ไหมหนูจำทันไหม
อันนี้หนูเข้าใจ
ทีเนี้ยมันจะเป็น feel ที่ว่า ในมุมมองของคนที่จะใช้อะคือเขาก็มองว่าเอ้าไอ้เหี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของกูปะวะกูเป็นคนมาฝากนะอะไรอย่างนี้ ฉะนั้นพี่มองว่าปัญหาเนี้ย เอาเป็นแบบนี้ดีกว่าถ้าเกิดใครจะใช้ก็ใช้ใครไม่ใช้ก็ไม่ใช้ดีกว่าเพราะว่าอย่างพี่เนี่ยพี่เข้ามาก็ไม่ใช้เพราะเอาจริงๆอะเราฝากกล่องมาเพื่อใช้อยู่แล้วนึกออกไหม
ครับพี่ผมเข้าใจแต่ที่เราบอกคือเรารับสารมากันเนี่ย
อืม แต่คืออันเนี้ยพี่ก็เข้าใจบางเพราะว่าบางครั้งเนี่ยที่คุยกันว่าไม่อยากให้ใช้กล่องหน้าอู่เพื่อที่จะประหยัดเหล็กเพราะว่าเหล็กมันก็ไม่ได้หาง่ายช่วงเนี้ยถูกไหมล่ะ
ครับ
เออแต่อันนี้พูดก่อนว่าซากิก็ไม่ได้ผิดนะอาจจะเป็นผิดที่พวกคนในแก๊งพี่เองที่แบบสื่อสารกันไม่เข้าใจจนทำให้แบบว่าดูต้องเดือดร้อนด้วยอันนี้ก็ขอโทษด้วย
เอาจริงๆนะพี่หนูอะก็ทำเต็มที่
หนูทำตามหน้าที่หนูทำตามที่ว่าพี่บอกอันเนี้ยรู้อันเนี้ยรู้ไม่ต้องไม่ได้บกพร่องอะไรเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะซึ่งตัวบังอ่ะพี่มองว่าในมุมมองของบังอ่ะเขามองว่า มันเป็นกล่องกูอ่ะกูมีสิทธิ์ใช้อะไรแบบนี้นึกออกไหม
หนูเข้าใจในมุมของพี่บัง แต่ว่าที่อยากคุยกับพี่ตอนเนี้ยคือ หนูจะประกาศคือเรื่องเนี้ยเขาประกาศเราประกาศภายในแล้วว่าดูไว้ห้ามใช้ฉะนั้นก็คือพวกหนูก็จะยกเลิก
ยกเลิกไปเลยครับก็เอาเป็นแบบนี้คือแล้วแต่สิทธิของแต่ละคนเพราะว่าเป็นแล้วแต่ตัวบุคคลดีกว่าเพราะเอาพูดตรงๆอ่ะคือบางครั้งเนี่ยเรา อย่างที่บางบอกว่าเป็นเปรมชัยใช่ไหมเราไม่รู้ว่าเขาปลอมตัวหรือเขาปล้นเขาหนีคดีอะไรอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถูกไหมล่ะ เพราะแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าตัวซากิรู้อยู่แล้วว่าเป็นคนในดูไว้นะไม่เป็นไรให้เขาใช้ไปเลยครับเพราะว่าพี่ฝากกล่องมาเพื่อให้คนในแก๊งใช้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครจะไม่ใช้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาใครจะใช้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกัน เอาเป็นแบบนี้ดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่มีปัญหากันโอเคไหม
ครับพี่
โอเคใช่ไหมซากิโอเคใช่ไหม
โอเคค่ะ
แบบพี่ไม่อยากให้หนูมาแบบกดดันนู่นนี่นั่นเพราะว่าเอ้ย คนบอกไม่ใช้อีกคนบอกไม่ใช้แล้วทำไมกลายเป็นหนูซวยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเรื่องนี้มันก็อาจจะผิดที่พวกพี่คุยกันไม่ลงตัวไม่ใช่คำว่าไม่ใช่ไม่ลงตัวดีกว่าใช้คำว่าคุยกันไม่เคลียร์ เราเพราะว่าคนในแก๊งเนี่ยคุยกันว่าเราไม่ได้ห้ามว่าเฮ้ยห้ามใช้นะห้ามใช้กล่องหน้าอู่เลยนะเราไม่ได้คุยกันแบบนี้เราคุยกันว่าเป็นไปได้เนี่ยอย่าไปใช้กล่องหน้าอู่นะถือว่าเราประหยัดละกันแต่ถ้าเกิดใครจะใช้มันก็ใช้ไงเพราะว่ากล่องเราเยอะเราไอ้นี่อยู่แล้วเราฝากมาเพื่อใช้อยู่แล้ว
คือพอแบบอู่ได้ message มาว่าดูไว้ห้ามใช้กล่องข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาจริงอ่ะเมื่อกี้ซากิไม่ควรไปแบ็คลิสต์นะถ้าสมมุติว่าบางเขาจ่ายมา400ถูกไหมซากิน่าจะไปหักกล่องมากกว่าไม่น่าแบ็คลิสต์ไง
ไม่หนูว่าหักกล่อง
ใช่
ตอนนี้หนูหักกล่อง
ใช่แต่คือก่อนหน้านี้หนูแบ็คลิสต์เขาไหม
หนูไม่ได้แบ็คลิสต์
แล้วทำไมเขาบอกว่าแบ็คลิสต์วะ
หนูไม่ได้ทำ พอเขาขึ้นรถไปหนูก็หักกล่องให้
เอาเป็นแบบนั้นดีกว่าถ้าเกิดว่าใครจ่ายเอาเป็นเหมือนเดิมอ่ะเพราะถ้าเกิดใครจ่าย400ก็หักกล่องใครจ่าย600ก็ไม่ต้องหักเอาแบบนี้ดีกว่าเอาเป็นความเข้าใจของเราดีกว่า
เอามุมหนูนะพี่คือถ้าสมมุติว่าแบบแก๊งแก๊งนึงบอกว่าอ่ะไม่ให้ใช้กล่องข้างหน้านะแต่ทีเนี้ยถ้าเขามาดูว่าอ้าวทำไมกล่องเขาลดเยอะ สุดท้ายมาเห็นว่าอ้าวทำไมปล่อยให้ใช้ข้างหน้าคือคนที่ซวยก็จะเป็นอู่ทั้งอู่คือหนูไม่ได้มองแค่หนู หนูมองทุกคน พวกหนูก็ทำเต็มที่เพื่อให้มันไม่มีปัญหา เพราะพวกหนูไม่อยากมีปัญหากับใคร
ครับ
หนูฝากขอโทษพี่เขาด้วยละกันค่ะ
เพราะว่าพี่จริงๆเนี่ยพี่อยากโทรให้ตัวบางจำโทรบางจำโทรหาบางให้มาคุยแต่ว่าพี่ก็ว่าถ้าเกิดโทรมาเดี๋ยวมันจะมีอารมณ์เกิดขึ้นไงที่ว่าการเถียงกันอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวพี่เองก็มาทีหลังไม่รู้ว่าเรื่องเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เป็นยังไงคุยกันว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ย เข้าใจใช่ปะ ก็เลยว่าเดี๋ยวพี่มาเคลียร์เองดีกว่าจะได้ไม่มีปัญหากัน ว่าตัวพี่เองไม่ได้แบบ คือพี่มองว่ามันเป็นปัญหาเรื่องเล็กไงเรื่องเนี้ยพี่มองว่าแบบมันควรแบบ
มันเรื่องเล็กพี่หนูว่าไม่ได้ติดใจที่เขา
คือหนูแค่ทำตามคำพูดของคนในแก๊ง
แบบไหน หนูไม่ได้ติดใจว่าเขาพูดแบบไหนแต่หนูแค่แบบว่าหนูก็ทำดีที่สุดของหนูเพื่อจุดมุ่งหมายของลูกค้าด้วยและจุดมุ่งหมายของหนูอ่ะ
เข้าใจครับ
ซึ่งถ้าสมมติว่า ซึ่งถ้าพี่บอกว่าอ่ะยกเลิกอันนี้หนูก็จะประกาศทางอู่ว่าใช้ได้ตามปกติไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูก็ห่วงเรื่องกล่องลูกค้าเหมือนกันไม่ใช่หนูไม่ห่วง
เพราะเดี๋ยววันหายไปด้วยนะเราไม่มีคำตอบไปเขาไหมนี่ถูกไหม
ใช่
มีปัญหาถูกไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับนั่นแหละเอาเป็นแบบนี้ละกันจะได้ไม่ต้องยืด ก็เอาเป็นว่า ใครจะใช้ใครจะใช้ก็ใช้ใครไม่ใช้ก็ไม่ต้องหักกล่องเขาใครใช้ก็หักกล่องเข้าไปแค่นี้ดีกว่าสำหรับหน้าอู่นะเพราะว่าพี่มองว่าข้างนอกเขาทุกคนน่าจะ น่าจะบอกหนูอะฉันน่าจะบอกช่างทุกคนว่าซ่อมแบบไหน ถูกไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าต่อให้หนูซ่อมไปปุ๊บหนูก็จะถามเขาก่อนอยู่แล้วว่าใช้กล่องไหมถูกไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า เขาจะใช้ก็บอกเขาใช้ก็หนูก็หักไปแค่นั้นจะได้ไม่ต้องมีปัญหาโอเคไหม
ได้ค่ะงั้นฟ้าก็จะประกาศให้หนูเลยนะคะ
ก็คือหนูแต่หนูไม่ได้แบล็คลิสต์บังถูกไหม
ไม่ครับไม่ได้ทำ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์บังให้ครับไม่มีปัญหาอะไรหรอก
คือหนูทำเพื่อแค่ไม่อยากให้เขาใช้เฉย
ก็คือแบบว่าอยากทำตามคำพูดที่BunReuangกับอะไรมาพูดไว้ถูกไหมล่ะ
ๆใช่ครับ
เข้าใจครับไม่เป็นไร นั่นแหละตามนี้
ครับ
ไม่ต้องคิด
ขอบคุณมากค่ะ
ครับมานะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปิงโซ
ไอจูเจอสภาเลย
ระวังใบพัด
ไอซีคนดูไอซีผมไม่รู้นะพูดยังไง ไว้ใจคนดูแหละว่าดูแล้วอาจจะหมั่นนะแต่คือเราไม่ไอซีครับผมไม่รู้แค่นั้นดีกว่า เดี๋ยวเราไปคุยกับไอทีนึง แยกแยะ ICOC ก่อนมาดูตอนนี้พวกเองอะ ฉุนกันเฉยเลยฉุนกันทำไมเนี่ย ไอ้แค่เรื่องกล่องเดียวไปเลย
อีก13 นาทีประชุมอ่ะอาจุ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.